From the USA,
จากสหรัฐอเมริกา
Juan Gonzalez.
ฮวนกอนซาเลส
ยอดวิทยาสันติมวยไทยเย้
เสือร้ายจากพระนครศรีอยุธยาครับเก๋ากึกครับยอดวิทยานิ่งๆครับร่างกายยังดีอยู่ครับช่วยได้หรือเปล่า
โอ้โหจ้วงหมัดคู่เลยครับยอดวิทยาครับลำตัวไปแม่ไปแล้วครับ
โอ้ โห
โอ้โหยังไม่ถึง10วินาทีเลยครับ
นี่แหละครับดูครับ มาแล้วรีบลุกครับการทรงตัวยังเป๋อยู่เลยนะครับ โอ้โหฉายก่อนเลยครับยอดวิทยา
แม่จะรีบไปไหนครับ
ยัง ไงต้องนับถึง8นะครับ เพื่อให้โอกาสคนที่โดนนับนะครับให้ร่างกายได้ฟื้นได้พักแต่ว่าดูไม่น่ารอดโอ้โห คว่ำเลยครับ มา เบ่งกล้ามเลยครับ เด็ดขาดมากครับยอดวิทยาเสถียรมวยไทยยิม หรือว่าสันติมวยไทยยิมนะครับค่ายเดียวกันแคมป์เดียวกันครับนอนนิ่งๆครับ แพทย์สนามขึ้นไปแล้วครับโอ้โห ยังไม่ทันตอบโต้เลยครับคุณมารุตครับ
น่าจะรีบไปดูลุยชนข่าวเลยครับยอดวิทยาครับ ขึ้นมาต่อยเปรี้ยงเปรี้ยงหวดกอสเลสดูเลยครับ รับตัวไปก่อนนะครับแล้วก็โอ้โห
4-5 หมัดครับนี่เป่าตุกขวางเลยครับ นี่ครับเห็นแล้วครับบิดสะโพกตัดด้วยซ้ายนะครับ แล้วปัดลงครับเอาซ้ายปัดขวาแล้วทิ้งขวาแล้วก็งัดขวาครับ
หวดกอสเลสดูเลยครับ รับตัวไปก่อนนะครับแล้วก็โอ้โห
4-5 หมัดครับนี่เป่าตุกขวางเลยครับ นี่ครับเห็นแล้วครับบิดสะโพกตัดด้วยซ้ายนะครับ แล้วปัดลงครับเอาซ้ายปัดขวาแล้วทิ้งขวาแล้วก็งัดขวาครับ
หวดกอสเลสดูเลยครับ รับตัวไปก่อนนะครับแล้วก็โอ้โห
4-5 หมัดครับนี่เป่าตุกขวางเลยครับ นี่ครับเห็นแล้วครับบิดสะโพกตัดด้วยซ้ายนะครับ แล้วปัดลงครับเอาซ้ายปัดขวาแล้วทิ้งขวาแล้วก็งัดขวาครับ
หวดกอสเลสดูเลยครับ รับตัวไปก่อนนะครับแล้วก็โอ้โห
4-5 หมัดครับนี่เป่าตุกขวางเลยครับ นี่ครับเห็นแล้วครับบิดสะโพกตัดด้วยซ้ายนะครับ แล้วปัดลงครับเอาซ้ายปัดขวาแล้วทิ้งขวาแล้วก็งัดขวาครับ
Way up technical knockout red card.
แค่ยกแรกครับยอดวิทยาสันติมวยไทยยิมเผด็จศึกฮวนกอนซาเลสจากสหรัฐอเมริกาไปได้แค่ยกแรกครับ